เชลซี สโมสรยักษ์ใหญ่แห่ง premier league อังกฤษ เตรียมแผนทุ่มเงิน แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท ในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ เพื่อคว้าตัววิคตอร์ โยเคเรส กองหน้าฟอร์มร้อนแรงของสปอร์ติ้งลิสบอน โดยมีแผนส่งตัวนักเตะกลับไปเล่นแบบยืมตัวให้ต้นสังกัดเดิมจนจบฤดูกาล วิคตอร์ โยเคเรส ดาวยิงทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปี โชว์ฟอร์มสุดยอดในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้ว สามสิบสอง ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์ จากการลงเล่นให้สปอร์ติ้งลิสบอนและทีมชาติรวม ยี่สิบสี่ นัด ซึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ทำให้เขากลายเป็นที่จับตามองจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่มีรูเบน อโมริมอดีตเจ้านายของเขาคุมทีมอยู่ แผนการยื่นข้อเสนอเหนือเมฆของเชลซี รายงานจากสื่อเรดคอร์ดในโปรตุเกสระบุว่า เชลซีพร้อมยื่นข้อเสนอมหาศาลมูลค่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อปล่อยตัวหัวหอกชาวสวีเดนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ อย่างไรก็ตาม เชลซีมีแผนที่จะให้โยเคเรสเล่นให้กับสปอร์ติ้งแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลปัจจุบัน เพื่อให้เจ้าตัวมีโอกาสพาทีมต้นสังกัดลุ้นความสำเร็จ ก่อนที่จะมาร่วมทัพสิงห์บลูอย่างเต็มตัวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าเชลซีจะเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวโยเคเรส แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมก็ให้ความสนใจเช่นกัน โดยอาจพยายามใช้ความสัมพันธ์เก่ากับนักเตะ เพื่อชิงตัวไปเสริมแนวรุก ดีลนี้ถือเป็นโอกาสที่สำคัญสำหรับเชลซี ในการเสริมแนวรุกให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันก็เป็นการเพิ่มความท้าทายให้กับบอร์ดบริหารของสปอร์ติ้งลิสบอนในการพิจารณาข้อเสนอครั้งนี้